สวัสดีครับลุงศักดิ์ Channel อ่า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งไก่เด้อพี่น้องเด้อ นั่นเห็นบ่ขันแล้วทักทายกับพี่กับน้องแล้วไก่หลายครับไก่หลาย ไก่น้องชายเนี่ยไก่ของเอ่อ เกษตร เอกเกษตรริมโขงนะครับเนาะ เบิ่งพี่น้องหลายคักบ่ อุ้ยแต่สะออนคักเนาะ อย่าโตงามๆเด้พี่น้องนี่ นอนอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง อืมมีโรงสีมีนี่ก็ เลี้ยงไก่เลี้ยง นี่ไปบ่แม่นไก่ลุงศักดิ์ดอกพี่น้องลูกไก่น้องชาย ไก่น้องชายลุงศักดิ์นะ อืม โอ้หลายแท้ หลายครับพี่น้อง โอ้ อันนี้คือโรงสีพี่น้องโรงสีญี่ปุ่นที่ลุงศักดิ์ถ่ายลงไปให้เบิ่ง โรงสีญี่ปุ่นอยู่ในนี้เนาะ อืม แกบก็ขายดีดีพี่น้องเพิ่นมาเอาทีละรถปิกอัพ เอาไปต้มเกียต้มหยังเนาะ อันนี้ก็ ไก่โอ้เป็นร้อยสองร้อยตัวพุ่นนี่พี่น้องมันสองสามร้อยตัวพุ่นบ่ เนาะเทิงตัวน้อยเนาะแล้วตัวใหญ่ก็ขายไปแล้วล่ะ ซุมใหญ่ขายไปแล้วเหลือแต่รุ่นน้อย รุ่นพอเท่าๆโลสองโลนี่จับขายออกเหลือแต่พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์กับ ลูกตัวน้อยๆสงกรานต์ว่าหั่นพี่น้องเอ้ยขายดิบขายดีเออ เนื้อมันแพงเด้ เนื้อแพงเขาเจ้าก็หันมากินไก่กินเป็ดแทน <laughs> เงี่ยบ่อึดดอกพี่น้องเงี่ยเพราะว่ามีโรงสีอยู่ เออมีโรงสีเจ้าของเอง อยู่ไร่อยู่นาก็เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ บ่อึดอยู่อึดกิน นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตบ้านๆเราเนาะอยู่ทุ่งอยู่ท่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อืม ไว้อยู่ไว้กินขาย ขายก็ขาย โอ้แต่โตงามเลยเนาะ ขายไปหลายรุ่นแล้วล่ะครับพี่น้องขายไปหลายรุ่นแล้ว โอ้ฟ้าร้องพี่น้องฟ้าร้องคือฝนสิตกนี่ล่ะ นกน้อยหลายหลายพี่น้องคันกาว่ากินนี่ โอ้เป็นสี่ห้าร้อยตัวพี่น้องลูกมัน ลูกบ่แม่นน้อยๆกามาเอาไปกินเด้อพี่น้องกา เออ นี่คือพ่อพันธุ์เพิ่น หวายเนาะหวาย หวายหางขาวพี่น้อง ตัวหนึ่งพ่อพันธุ์เพิ่น ตัวนี้กำลังงามพี่น้องเอ้ยนี่ สองโล สองโลสบายเลยพี่น้องตัวนี้ อ่ะบรรยากาศ มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับเนาะเฮ็ดคลิปบ่ยาว คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับผม สวัสดีครับฝากช่องนี้เด้อ ลุงศักดิ์ Channel ครับผมลุงศักดิ์ Channel คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วนะครับเนาะ บรรยากาศไกลหลายๆมาให้พี่น้องเขาเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ